โค้ชโย่งและมาดามแป้งนะครับมีการบ้านชิ้นสำคัญที่จะต้องเร่งแก้ไขให้กับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ก่อนไปลุยศึกซีเกมและศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เราจะมาถอดรหัสบอลไทยกันครับในช่วงของถอดรหัสบอลไทยกับผมเต่าขอบสนามครับ สวัสดีครับนี่เป็นรายการบอลไทย special นะครับในช่วงของถอดรหัสบอลไทยครับเรื่องที่เราจะมาถอดรหัสบอลไทยกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ครับหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ศึกฟุตบอลดูไบครับที่ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าผลงานของทีมชาติไทยค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับเพราะว่าแพ้รวดทั้งสามนัดครับเกมแรกแพ้กับกาตาร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเกมที่สองแพ้ทีมชาติจีนนะครับสี่ประตูต่อสองแล้วก็เกมล่าสุดในรอบจัดอันดับนะครับแพ้กับอิรักไปสองประตูต่อหนึ่งถ้าจะบอกว่าเป็นผลงานที่ล้มเหลวนะเป็นผลงานที่น่าผิดหวังถ้าดูจากผลการแข่งขันก็ต้องตอบว่าใช่นะครับแต่ถ้ามองอีกมุมนึงนะฮะนี่เป็นทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องนะครับเป็นโปรแกรมที่ทำให้นักเตะได้ลงเตะเกมในระดับเอเชียนะฮะได้เจอทีมชาติคู่แข่งที่แข็งแกร่งในระดับเอเชียแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้างกระดูกที่ดีนะครับอย่างโค้ชโย่งเองครับก็บอกว่านี่เป็นทัวร์นาเมนต์นะฮะที่ได้วัดฝีเท้านะครับว่านักเตะคนไหนสามารถที่จะเล่นในระดับเอเชียได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งแม้ว่าเราจะมีผลงานที่ไม่ดีนะครับแล้วก็น่าผิดหวังมันก็ทำให้เห็นจุดอ่อนของตัวเองนะครับได้นำมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปนะครับสำหรับความผิดหวังนะครับของทีมชาติไทยในศึกดูไบคัพครั้งนี้เนี่ยก็มีหลายปัจจัยนะครับมีหลายสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาแรกครับของทีมชาติไทยชุดนี้นั่นก็คือเรื่องของเวลาเตรียมทีมนะเพราะว่าอย่าลืมว่าทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยหลังจากจบเกมไทยลีกเมื่อวันอาทิตย์นะครับวันจันทร์มารวมตัวกันตรวจโควิดนะฮะเช้าวันอังคารเดินทางไปที่ ยู เอ อี นะครับพอถึง ยู เอ อี ปุ๊บเนี่ยมีเวลาซ้อมปรับร่างกายแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับอีกวันหนึ่งวันพุธลงแข่งขันเกมแรกซึ่งแทบจะไม่มีเวลาในการฝึกซ้อมร่วมกันเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมาโทษกันหรือว่าเป็นปัญหาในเรื่องของแผนการเตรียมทีมนะฮะเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลดูไบคัพเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่แทรกเข้ามานะแม้ว่าจะเป็นโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ก็จริงนะครับแต่ว่าไทยลีกเนี่ยไม่ได้ขยับหรือว่าเลื่อนโปรแกรมเอาไว้ให้นะฮะก็ต้องเตะกันตามโปรแกรมแล้วก็เวลามันกระชั้นชิดนะฮะมันไม่มีเวลาที่จะฝึกซ้อมเลยครับพอเตะไทยลีกจบปุ๊บก็เดินทางไป ยู เอ อี นะไปวางแผนกันบนเครื่องบินนะฮะแล้วก็ลงเตะกันเลยนะครับอีกหนึ่งปัญหานั่นก็คือเรื่องของสภาพความฟิตนะครับก็โค้ชโย่งนี่บอกเลยนะฮะตั้งแต่เกมแรกแล้วว่านักเตะเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายนะครับเพราะว่าต้องเดินทางไปเตะที่ ยู เอ อี สภาพอากาศเองก็ดีนะครับรวมไปถึงระยะเวลานะฮะ time zone ที่มันแตกต่างกันพอสมควรเนี่ยแล้วนักเตะไม่มีเวลาปรับตัวเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาได้ในแต่ละเกมจะเห็นได้ว่าในแต่ละนัดเนี่ยเราใช้นักเตะแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการจัดทีมนะฮะปัญหาต่อมาก็คือเรื่องของเกมรับนะครับเกมรับของทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยมีปัญหาพอสมควร นักเตะแต่ละคนต้องยอมรับว่าไปเล่นร่วมกันเป็นครั้งแรกนะครับไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียเนี่ยก็ไม่ใช่นักเตะชุดนี้ชุดนั้นเนี่ยเรามีจุลธานเข็มดีที่เป็นตัวหลักนะครับแต่ว่าในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยไม่มีพอไปเล่นร่วมกันเป็นครั้งแรกนะฮะมันเกิดข้อผิดพลาดได้แล้วพอเกิดข้อผิดพลาดปุ๊บเนี่ยนักฟุตบอลซึ่งอายุในระดับนี้เนี่ยประสบการณ์ยังมีไม่มากนักนะครับบางทีก็ทำให้ฟอร์มหลุดลุ่ยไปเลยนะจะเห็นได้ว่าในเกมเจอกับจีนเองก็ดีเกมเจอกับอิรักเองก็ดีก็ส่งผลกับเกมรับพอสมควรนี่คือสิ่งที่โค้ชโย่งนะฮะจะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไป แล้วก็อีกข้อหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของเกมรุกครับเพราะว่าสามเกมที่ผ่านมายิงประตูได้สามลูกแต่ว่าสามลูกนั้นมาจากกองกลางมาจากสิทธิโชคพาโสหนึ่งลูกนะครับในเกมเจอกับจีนมาจากวิลเลียมเวเดเชอร์นะฮะของการท่าเรือที่ยิงได้ในเกมเจอกับจีนแล้วก็เกมเจอกับอิรักกองหน้าของทีมชุดนี้เนี่ยเรามีแพทริกกุตัฟสันนะฮะลูกครึ่งไทยสวีเดนนะครับก็จริงๆทำผลงานได้โดดเด่นนะฮะเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับมีความแข็งแกร่งหาช่องได้ดีหาโอกาสในการจบสกอร์ได้ดีเพียงแต่ว่าขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่านี่เป็นทัวร์นาเมนต์แรกนะฮะในทีมชาติไทยของเขาแล้วก็ต้องไปเตะที่ ยู เอ อี ด้วยประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยยังมีไม่มากนักนะครับก็อาจจะตื่นสนามอะไรกันบ้างแต่เชื่อว่าในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปเนี่ยแพทริกกุปตาสันน่าจะดีขึ้นนะฮะในเรื่องของความเฉียบคมนะครับนอกจากนี้เรายังมีธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็กรวิทย์ทัศาอีกในตำแหน่งศูนย์หน้าแต่ว่าดูแล้วคงยังไม่เพียงพอฮะคงจะต้องหามาเสริมทัพนะครับซึ่งทัวร์นาเมนต์หลังจากนี้ครับของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยจะมีสามทัวร์นาเมนต์หลักๆนะครับที่ลงทำแข่งขันหนึ่งเลยก็คือศึกฟุตบอลชายในกีฬาซีเกมครับที่ประเทศเวียดนามจะเตะกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับทัวร์นาเมนต์ต่อมาก็คือศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับทัวร์นาเมนต์นี้จะไปเตะกันในช่วงเดือนมิถุนายนครับและทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของปีนี้นะครับนั่นก็คือเอเชียนเกมจะเล่นกันที่เมืองหางโจวครับประเทศจีนในช่วงเดือนกันยายนเรื่องของเอเชียนเกมเนี่ยเดี๋ยวเรายกไว้ก่อนนะฮะเราจะมาว่ากันถึงสองทัวร์นาเมนต์แรกนะครับที่ได้พูดไปหนึ่งเลยก็คือซีเกมจริงๆซีเกมในปีนี้เนี่ยเป็นซีเกมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกเลื่อนมาจัดในปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดแต่ว่าเจ้าภาพจะเป็นชาติเดิมครับนั่นก็คือเวียดนามเล่นกันที่เมืองฮานอยในศึกซีเกมเนี่ยจะว่าไปก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียข้อดีเลยก็คือเราก็จะได้มีเวลาเตรียมทีมอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งเดือนก่อนไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายลงเตะซีเกมที่เวียดนามแล้วก็ไปเตะชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบย์มันก็ได้มีเวลาในการเตรียมทีมได้อุ่นเครื่องไปในตัวนะแต่อีกครั้งจะไปลองทีมลองนักเตะอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าฟุตบอลซีเกมเนี่ยเป้าหมายจากสมาคมกีฬาฟุตบอลนั่นก็คือต้องคว้าแชมป์ซีเกมต้องคว้าเหรียญทองมาครองให้ได้นะฮะเพราะว่าซีเกมครั้งที่แล้วครับในยุคของอากิระนิชิโนะเมื่อปี สองพันสิบเก้า เราตกรอบแรกมานะครับที่ประเทศฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้นครั้งนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลหมายมั่นปั้นมือครับว่าจะเอาเหรียญทองกลับมาให้ได้นะครับในกีฬาฟุตบอลของศึกซีเกมนะครับส่วนข้อเสียนะของกีฬาซีเกมเนี่ยเราต้องอย่าลืมครับว่าซีเกมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ ลงเตะกันถี่ยิบเลยนะครับรอบแรกเนี่ยสี่เกมนะฮะเตะกันแทบจะแบบวันเว้นวันเลยนะครับแล้วก็รอบรองชนะเลิศอีกหนึ่งนัดแล้วก็รอบชิงชนะเลิศอีกหนึ่งนัดถ้าทีมชาติไทยไปถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็เท่ากับว่าจะได้ลงเตะทั้งหมดเนี่ยหกเกมนะครับภายในเวลาประมาณสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์ซึ่งถือว่าโหดมากๆนะครับที่จะต้องลงเตะกรำศึกหนักขนาดนี้แล้วก็ต้องเน้นทุกนัดด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกฮะต้องคว้าเหรียญทองมาครองให้ได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการบ้านนะฮะที่โค้ชโย่งจะต้องไปวางแผนในการเลือกตัวผู้เล่นนะครับในการจัดทีมในแต่ละเกมคงจะใช้ตัวหลักทุกนัดไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเสี่ยงที่จะมีนักเตะบาดเจ็บขึ้นมาว่าซีเกมในทุกๆครั้งเนี่ยพอจบทัวร์นาเมนต์นะฮะก็จะมีนักเตะบาดเจ็บรวมไปถึงมีอาการล้านะฮะเพราะว่าต้องกรำศึกหนักก็หวังว่าในซีเกมครั้งนี้นะฮะจะไม่มีใครบาดเจ็บมาแล้วก็ไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยของการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้นะฮะนั่นก็คือเรื่องของการเรียกตัวนักเตะนะครับเพราะว่านัดแรกของซีเกมครับจะเตะกันในช่วงวันที่หกแล้วก็วันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับซึ่งจะตรงกับนัดปิดฤดูกาลของศึกฟุตบอลไทยลีกไทยลีกเนี่ยจะปิดฤดูกาลเตะพร้อมกันทั้งหมดนะฮะแปดคู่วันที่เจ็ดพฤษภาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเรียกตัวนักเตะในศึกไทยลีกไปเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะได้ตัวไปแบบไม่ครบเพราะว่าทีมเนี่ยมีโปรแกรมลงทำการแข่งขันนะครับแล้วก่อนจะไปเตะเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปหยุดกันวันสองวันแล้วไปเตะนะฮะมันก็ต้องมีเวลาเตรียมทีมสำหรับซีเกมอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งถึงสองสัปดาห์มันก็ต้องหาเวลาในการเตรียมทีมอีกซึ่งอันเนี้ยก็เป็นโจทย์ที่ทั้งสมาคมและโค้ชโย่งนะฮะรวมไปถึงมาดามแป้งจะต้องไปวางแผนแก้ไขกันให้ดีนะฮะว่าจะเอายังไงสมาคมเนี่ยจริงๆก็มีทางเลือกอยู่นะครับว่าจะเรียกตัวที่ไม่ได้เป็นตัวหลักของไทยลีกไปหรือเปล่าเพราะว่าตัวพวกนี้เนี่ยก็น่าจะปล่อยง่ายกว่านะครับแล้วก็โปรแกรมไทยลีกก็เตะกันไปตามเดิมหรือว่าถ้าจะเอาชุดเต็มไปเนี่ยอาจจะต้องเลื่อนโปรแกรมไทยลีกไปเตะกันหลังเดือนพฤษภาคมหรือว่ามิถุนายนซึ่งไปเตะหลังพฤษภาคมก็จะไปชนกับชิงแชมป์เอเชียอีกที่เราจะต้องไปเตะกันในช่วงมิถุนายนคือมันก็โปรแกรมซับซ้อนไปหมดไหนจะมีฟุตบอลถ้วยรออีกสองรายการนะฮะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่าในศึกซีเกมนะฮะถ้าเป็นไปได้เราต้องลุ้นให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกในวันพุธนี้ให้ได้ซึ่งหลายคนน่าจะทราบไปแล้วนะฮะว่าบุรีรัมย์ได้แชมป์หรือเปล่าเพราะว่าวันพุธเนี่ยมีโปรแกรมลงเตะกับลีโอเชียงรายนะครับซึ่งถ้าได้แชมป์ไปแล้วนะฮะก็มีโอกาสสูงที่บุรีรัมย์อาจจะปล่อยตัวสุพนัทเหมือนตามาให้นักเตะอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาที่อยู่กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเชียงใหม่ยูไนเต็ดตกชั้นไปแล้วนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาที่จะปล่อยตัวเอกนิษฐ์มาร่วมทัพซีเกมนะครับแล้วก็นักเตะคนสำคัญเลยก็คือกฤษดากาแมนของชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งจริงๆเนี่ยชลบุรีมีนักเตะอยู่ในข่ายหลายคนนะฮะที่จะติดชุดซีเกมไม่ว่าจะเป็นกฤษดา มีฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นะครับมีทรงชัยทองชำมีบุคคอลีเหลมดีแล้วก็มีชิสนุพงษ์โชติอีกนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีใครไปบ้างแต่ว่าที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือกฤษดากาแมนต้องไปดูกันว่าในช่วงนั้นชลบุรีจะมีลุ้นอะไรอีกหรือเปล่านะฮะในศึกไทยลีกแต่ว่าในบอลถ้วยเขาก็ยังมีลุ้นอยู่อีกนะครับเพราะฉะนั้นเหนื่อยครับที่จะต้องดูว่าจะได้ใครไปเตะบ้างนะฮะในศึกซีเกมก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะฮะอยู่ที่การวางแผนของทีมชาติไทยนะครับส่วนทัวร์นาเมนต์ต่อมานะฮะถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญที่สุดในการเตรียมทีมชุดนี้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่มาดามแป้งเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมดึงโค้ชโย่งเข้ามาคุมทีมไปเตะรอบคัดเลือกกันที่มองโกเลียนี่คือทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดครับนั่นคือศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายจะไปเตะกันที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับเป้าหมายของทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบนี้คือจะต้องผ่านรอบแรกไปให้ได้เข้าไปเล่นรอบน็อกเอาท์ให้ได้เป็นอย่างน้อยนะครับส่วนจะไปได้ลึกแค่ไหนเนี่ยก็ค่อยไปว่ากันแต่เป้าหมายแรกเนี่ยต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปให้ได้ก่อนทีมชาติไทยนะครับอยู่ร่วมสายกับเวียดนามมาเลเซียแล้วก็เกาหลีใต้สองเกมแรกเนี่ยเราจะเจอกับเวียดนามแล้วก็มาเลเซียเกมที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเกมแรกกับเวียดนามครับนอกจากจะเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีแล้วนะครับการเจอเวียดนามเนี่ยต้องเอาชนะให้ได้เพราะถ้าเกมแรกไม่ชนะเวียดนามเนี่ยก็เตรียมแพ็คกระเป๋ากลับบ้านได้เลยครับเพราะว่าโอกาสเข้ารอบเนี่ยก็แทบจะเลือนลางแต่ว่าถ้าชนะเวียดนามได้เกมที่สองชนะมาเลเซียได้ในนัดสุดท้ายนะเจอกับเกาหลีใต้ก็อาจจะเป็นนัดที่เราไปกอดคอกันเข้ารอบก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือเกมแรกกับเวียดนามนะถ้าชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเกมสองก็ต้องพยายามเอาชนะมาเลเซียให้ได้ด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาของการเตรียมทีมชุดชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับนอกจากเรื่องของแผนการเตรียมทีมก็ต้องมาวางแผนกันให้ดีๆนะฮะหลังจบซีเกมแล้วจะเก็บตัวกันเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะเรื่องของความฟิตอะไรต่างๆจะมีใครบาดเจ็บเหนื่อยหรือว่าล้ามาจากซีเกมหรือไม่นะครับก็ต้องเช็คกันให้ดีๆนักเตะในตำแหน่งต่างๆโดยเฉพาะปัญหาสำคัญก็คือการเรียกตัวนักเตะต้องแยกกันนะระหว่างซีเกมกับชิงแชมป์เอเชียปัญหาคล้ายกันแต่ว่าไม่เหมือนกันการเรียกตัวนักเตะของซีเกมเนี่ยมันจะไปชนกับโปรแกรมไทยลีกนะฮะทับซ้อนกับสโมสรต้องลงเตะฟุตบอลไทยลีกนะฮะแต่ว่าในศึกชิงแชมป์เอเชียเนี่ยไทยลีกจบแล้วนะครับแต่การเรียกตัวนักเตะเนี่ยมันก็จะไปทับซ้อนกับทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกนะฮะเพราะว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ของมาโน่โพกิ้งมีโปรแกรมลงเตะเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเหมือนกันที่อุซเบย์เหมือนกันช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็คือช่วงเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นการจะแบ่งสรรปันส่วนนะนักเตะที่มันคาบเกี่ยวทั้งสองชุดอยู่เนี่ยมีความสำคัญนะฮะมีนักเตะหลักๆอยู่สี่คนครับที่คาบเกี่ยวอยู่สองชุดนี้นะฮะนั่นก็ประกอบไปด้วยสุพนัทเหมือนตานะครับในตำแหน่งศูนย์หน้ามีกฤษดากาแมนคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวสำคัญที่สุดที่ทั้งสองทีมต้องการตัวนะฮะซึ่งก็คาดว่าน่าจะเล่นตำแหน่งกองหลังทั้งชุดใหญ่และก็ชุดเล็กแหละครับอีกสองคนนะฮะก็คือธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรของเลสเตอร์นะฮะแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาในรายของธนวัฒน์แล้วก็เอกนิษฐ์เนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาในการปล่อยตัวไปให้ ยู ยี่สิบสาม นะครับเพราะว่าชุดใหญ่ก็คงไม่ได้ใช้งานนะฮะแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือสุพนัทกับกฤษดากาแมนสุพนัทเนี่ยต้องไปดูว่าตำแหน่งศูนย์หน้าในครั้งนั้นนะฮะของทีมชาติไทยชุดใหญ่เราจะมีธีรศิลป์แดงดาหรือเปล่าเราจะมีสุภชัยใจเด็ดหรือเปล่านะครับถ้ามีทั้งธีรศิลป์มีทั้งสุภชัยใจเด็ดมาร่วมทีมเนี่ยดูแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาสุพนัทเหมือนตามาอีกคนนึงนะฮะก็ควรจะปล่อยไปให้ ยู ยี่สิบสาม ใช้งานในศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับส่วนในรายของกฤษดากาแมนเนี่ยอันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่ามาโน่โพกิ้งนะฮะจะยอมปล่อยตัวมาให้ ยู ยี่สิบสาม หรือเปล่าเพราะว่าถ้าถามโค้ชโย่งเนี่ยโค้ชโย่งก็อยากได้หมดทั้งสี่คนแหละฮะมาร่วมทีมชุด ยู ยี่สิบสาม เพื่อไปเจอกับศึกใหญ่นะครับเพราะว่าต้องเจอกับเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นนะฮะซึ่งถ้าได้กฤษดากาแมนมาเนี่ยครับลองคิดดูว่าชุด ยู ยี่สิบสาม นะฮะมีทั้งโจนาธานเข็มดีกฤษดากาแมนยืนเป็นคู่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยผมเชื่อว่าจะแก้ปัญหาเกมรับได้อย่างดีเลยนะฮะต่อให้เป็นเกาหลีใต้ผมเชื่อว่าก็เจาะทีมชาติไทยของเรายากนะครับแต่ว่าก็ลองไปถามมาโน่โพกิ้งว่าเขาจะใช้งานหรือเปล่าซึ่งจริงๆเนี่ยมันพอมี ทางอยู่นะฮะที่จะแบ่งนักเตะใช้งานได้ทั้งสองชุดนะครับในช่วงแรกอาจจะปล่อยมาให้ชุด ยู ยี่สิบสาม ใช้งานก่อนนะครับชุดใหญ่เนี่ยมีเกมสำคัญเจอกับอุซเบย์ในนัดสุดท้ายเนี่ยก็ค่อยปล่อยกฤษดากาแมนไปเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เพราะว่าสองเกมแรกของชุดใหญ่เจอมาลดีฟเจอศรีลังกาคงไม่ต้องถึงขั้นใช้งานกฤษดากาแมนก็ได้นะฮะในความคิดส่วนตัวของผมนะครับแต่ว่าของชุดเล็กเนี่ยเจอทั้งเวียดนามเจอทั้งมาเลเซียมีกฤษดากาแมนก็ย่อมดีกว่านะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการปรึกษาหารือแล้วก็หาทางออกที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยทั้งสองชุดนะฮะซึ่งมาโน่โพกิ้งกับโค้ชโย่งจะต้องมาพูดคุยกันแล้วก็มีมาดามแป้งนะฮะเป็นส่วนสำคัญในการหาทางออกนี้ด้วยนะครับอย่างที่บอกครับทั้งทัวร์นาเมนต์ซีเกมแล้วก็ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสามนะฮะเป้าหมายก็คือซีเกมต้องเหรียญทองนะครับชิงแชมป์เอเชียต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปให้ได้ถ้าทำได้ทั้งสองเป้าหมายนี้นะครับเชื่อว่าโค้ชโย่งนะฮะจะเป็นที่ชื่นชมแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่มีใครมาโพสต์ด่าโค้ชโย่งอีกนะฮะแต่ว่ากลับกันครับถ้าซีเกมตกรอบแรกนะฮะชิงแชมป์เอเชียก็ตกรอบแรกซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะฮะก็คงทำอะไรไม่ได้นะฮะโค้ชโย่งก็คงต้องรับผิดชอบกับผลงานนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยโค้ชโย่งเองรู้อยู่แล้วแหละฮะเข้ามายังไงก็โดนนะต่อให้เคยได้แชมป์ซีเกมมาแกก็ยังเคยโดนด่าเพราะฉะนั้นแกคงไม่ได้สนใจอะไรมากกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะฮะแต่ว่าเป้าหมายนะโค้ชโย่งเคยบอกไว้ว่าทุกอย่างมันถูกลิขิตเอาไว้แล้วนะครับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นี้ใครมาคุมในศึกชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเชื่อว่าไปรอบลึกๆแต่ครั้งนี้เนี่ยโค้ชโย่งได้คุมเองโค้ชโย่งก็ต้องพิสูจน์ฝีมือแล้วก็ทำให้มันสำเร็จให้ได้นะครับผมเองก็เอาใจช่วยนะฮะให้โค้ชโย่งประสบความสำเร็จทั้งในศึกซีเกมแล้วก็ในศึกชิงแชมป์เอเชียนะส่วนเอเชียนเกมเดี๋ยวใกล้ๆเราค่อยมาว่ากันแล้วโค้ชโย่งจะได้คุมทีมต่อหรือเปล่าก็ค่อยไปลุ้นกันกับสองทัวร์นาเมนต์นี้นะครับนี่เป็นทั้งหมดของถอดรหัสบอลไทยกับผมเต่าขอบสนามนะครับในสัปดาห์ต่อๆไปครับเราจะมาถอดรหัสเรื่องไหนกันอีกนะฮะก็กลับมาติดตามกันได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ